ทีนี้ก็ได้มาเล่นโฆษณาชุดแรกคือโฆษณามีมีภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวอะที่เป็นโปสเตอร์ โฆษณาเป็นภาพนิ่งมีชิ้นแรกคืออะไรพี่ประธาน
เอ่อ โฆษณาชิ้นแรกน่าจะเป็น น่าจะเบียร์สิงห์
อ๋อที่เป็นหลายๆคน
เป็นสี่คน เป็นหน้าฝรั่งคนแรกของเบียร์สิงห์ที่ถ่าย
เป็นประวัติศาสตร์อีกแล้ว
เป็นประวัติศาสตร์ที่ถ่ายหน้าฝรั่งคนแรกที่ถ่ายเบียร์สิงห์นะครับมีสี่คนไปถ่ายที่ เกาะเสม็ด นะครับแล้วก็ ต่อมา
มีภาพหลายแบบไหมครับเห็นมีมีภาพเดียวเองแต่ว่า
ภาพเดียวภาพเดียวเลย
ภาพเดียวแต่ไปอยู่ต้องไป
ไปทุกที่ ภาพเดียวเลยภาพภาพนั้นแล้วก็ต่อมาเป็นโฆษณา โฆษณาสเปรย์สเปรย์ฉีดผม แล้วก็ต่อมาก็โฆษณาแชมพูคลินิก
อันนี้เป็น
เห็นอย่างนี้คือแชมพูคลินิกเป็นอันนี้เป็นเป็น
เป็นภาพยนตร์
เป็นภาพเป็นหนังเลยเป็นเป็นนั่นเลยคือ
เป็นหนัง
สมัยก่อนจำได้มีครอบครัวเป็นครอบครัวกันแล้วผมเนี่ยเป็นเป็นแฟนของ ลูกสาวคนเล็ก อ่าคลินิกก่อนที่คลินิกจะเปลี่ยนโฉมผมเป็นคนสุดท้ายของครอบครัวคลินิก
แล้วพี่ตอนนั้นคือเออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆหนูๆดูภาพที่ไป search ชื่อพี่แอรอนวรสำลีเจอภาพแน่นอนครับผมไม่มีภาพประกอบก็คือผมพี่เดิมแต่เดิมเนี่ยเป็นเป็นผมหยักศกนะครับ
ผมอยากสกนิดๆฮะ
ก็เลยยิ่งดูเป็นฝรั่งที่มี
ฮะดูฝรั่ง
มีความ exotic ผมว่ามีความเสน่ห์ด้วยคือเป็นฝรั่งแต่ผมนิดนึง
ผมอยากสกนิดๆผมสีน้ำตาลแดงอยากสกนิด
อ๋อ โฆษณาคลินิกเป็นโฆษณาเป็นเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวโฆษณาตัวแรก
ๆใช่ฮะ
อืมเดี๋ยวลองลองไปดูในวิดีโอเก่าๆใน YouTube ครับเผื่อจะมีใครเห็นเพราะผมเคยเห็นตัวอื่นแต่จำไม่ได้เหมือนเคยเห็นจะมีโฆษณาตัวอื่นลงลงอยู่
อ่า
เพราะหลายตัวอยู่เนาะ
อืม ฮะ ใช่ใช่
แต่ของพี่นี่คือลักษณะเป็นการถ่ายโฆษณาแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ถ้า ถ้าสมัยนี้อาจจะเป็นแบบคล้ายๆกึ่งพรีเซนเตอร์คือเป็นของแชป เสื้อผ้ายี่ห้อแชปเมื่อก่อนจะต้องถ่ายแบบของแชปเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ติดใน ในร้านแชปทุกสาขา
อืมใช่
บิลบอร์ดใหญ่แบบว่าใหญ่แบบสองเมตรกว้างเมตรครึ่งนั่นนะ แล้วก็เป็นแบบเป็นซีรีส์นะ ภาพแรกมาเสร็จปั๊บผ่านไปเดือนสองเดือนเปลี่ยนภาพเปลี่ยนไปเดือนสองเดือนเปลี่ยนภาพของแชปเนี่ยเยอะมากเลยประมาณ ประมาณสักสี่ห้าเซตเนี่ยที่ถ่าย
น่าจะเป็นพี่น่าจะเป็นคนแรกๆของแชทเลย
ที่ถ่ายไว้ คนแรกของแชปเลยครับ
เพราะแชทเพิ่งเริ่ม
ตอนนั้นแชปเพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยเลย
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็แล้วอย่างนี้พอเราเป็นนายแบบเนี้ยเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างหมายถึงว่าจากเดิมเป็นหนุ่มนักกีฬาอย่างเงี้ยเราทำให้เราต้องแบบสำอางขึ้นหรือเราแต่งตัวเลือกสรรมากขึ้น
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเวลาที่เดินในมหาลัยเนี่ยจะมีจะมีเราจะมีกลุ่มของเรานะ ซึ่งก็จะเดินไปไหนครับกับเพื่อนตลอดเวลาเพราะถ้าเดินคนเดียวเขิน
ก็ยังเขิน
เขินก็จะบอกจริงๆเลยพื้นฐานเป็นคนพื้นฐานจริงๆเลยเป็นคนขี้อาย เพราะเราไปไหนก็ตามเนี่ยจะมีเพื่อนเนี่ยไปด้วยตลอดเวลากินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงจะมีเพื่อนไปด้วยตลอด อืม
แล้วก็มีคนมีสาวๆหันมีคนหันมองอยู่เรื่อยๆก็จำได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นได้ใช่ครับ
ก็คือเดินแบบถ่ายแบบเรื่อยๆเพียงแต่ว่า เอ่อยังตั้งแต่มหาลัยแล้วพี่ก็จะแบบค่อนข้างเลี่ยง ที่จะชุดว่ายน้ำอยู่แล้ว
เลี่ยงช่วยน้ำฮะ
อันนี้คือเป็นเพราะเราเองหรือว่าที่บ้านขอก่อน
เป็นเพราะตัวเราเองมากกว่า ไม่ไม่ได้แค่นะ ไม่ค่อยถูกจริตกับชุดว่ายน้ำเอาพูดจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็มีถ่ายไปให้กับแพรวชุดหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ แล้วก็ ทีนี้มีมิวสิกวิดีโอ
อือฮึ
ตัวแรกจริงๆน่าจะเป็นของ
ดอกไม้ป่าใช่ไหม
ของดอกไม้ป่าหรือคริสตัลผมไม่แน่ใจ
อ่า
ของดอกไม้ป่าคือเพลงน้ำตาในสายฝน
อ่า
ซึ่งยังยังก็ยังมีให้ดูใน YouTube
อ่าแล้วก็
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แรกของการ
ประสบการณ์แรกฮะ
ก้ำกึ่งแสดงเหมือนแสดงเหมือนกันแหละ
เมียนนั้นแล้วก็มีของอ่า เดลี่ยอรี่นะครับ
ครับคริสตัล
อ่านั้นก็คือเล่นเพลงอ่า
เพลง Nothing Gonna
Nothing Gonna Change My Love for You นะครับอีกเพลงจำไม่ได้ชื่อเพลงเล่นไปสองเพลง แล้วก็มาสู่มิวสิกวิดีโอที่ทำให้คนรู้จักมากขึ้นคือมิวสิกวิดีโอของ มินิซีรีส์เปิดตัวของคริสติน่าอากีล่า
อืม
ที่ยาว ยี่สิบสาม นาทีอันนั้น ออกช่องเก้าครั้งแรกที่บอกโอ้โหคนรอดูกัน
ใช่ครับ ครับก็เป็นตอน
เล่นไปสองเพลงเพลงพลิกล็อกกับเพลงนินจา
ซึ่งเป็นแบบตอนนั้นเราก็ คุณตินาก็ยังใหม่ เราก็คงยังไม่คิดถึงว่าโอ๊ยเขาจะจะเพลงจะดังขนาดนั้น
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่พอตอนฟังเพลงปั๊บเนี่ยยังบอกทีมงานเลยว่าเพลงดังแน่ก็นั่งคุยที่นาว่า เพลงอยู่ดังแน่เพลงเนี้ยมันดังจริงแล้วมันดังจริงเพราะ เพลงเขามาฟังปั๊บเนี่ยมันติดหูเลย
ครับผม
ทันที
ในบทในมิมิสิซีรีส์คือมันเป็นกรรมการใช่ไหม
เป็นกรรมการที่ คณะของคริสติน่าเนี่ยของตินาเนี่ยเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยเข้ามาสาย
ใช่
ผมเป็นกรรมการก็โอเคไม่ไม่รับแล้วมาสายไปแล้วเขาเลยไปเต้นตรงสแตน เต้นสแตนเสร็จแล้วก็ยืนมองเสร็จปั๊บก็เลยเรียกมา
ใช่
ให้มาเต้นเราดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาก็ชนะเลิศไป
ใช่ เล่นเป็นเพลงนินจา
อ่าใช่
ดังนั้นคุณนี่คุณตินาก็น่าจะ nice มากๆอยู่แล้วเนอะ
โอ้ nice ครับ nice nice มาก
ครับผมแล้วก็ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าพี่ได้เล่น เอ็ม วี ที่พี่ก็ตอนนั้นพี่ก็ไม่คิดถึงหรอกว่า จะเป็นนักร้องหญิงล้านตลับคนแรก
โอ้โหนึกไม่ถึง
ของวงการเพลงไทย
แต่เดาแล้วว่าเขาดังแน่ตอนนั้นเดาแล้วเขาดังแน่
อืม ครับผมและตอนนั้นพอพี่อยู่มาเรื่อยๆแล้วพี่แบบ ก็แต่ว่าพอไปถึงกับหนังละครแทบไม่เห็น แต่มันจะมีวอบแวบนิดนึง
มีแบบน้อยมากคือ เอาละครเนี่ยละครละครทีวีเนี่ย เล่นจริงๆเลยคือเรื่องเดียวคือสามหนุ่มสามมุมรับเชิญเป็นหนึ่งตอน
ครับ
แล้วเป็นเพื่อนกันก็ไปเล่นกันนะครับตอนหนึ่ง แล้วก็ มีหนังแบบโหแบบแป๊บเดียวเนี่ยที่ไปรับตกสวรรค์
ครับ
แวบเดียวจริงๆคือเพื่อนชวนไป ก็เลยไปยืนเป็นเพื่อนกัน
มีพี่ชัยวัฒน์ด้วย
มีวิชัยวัฒน์เนี่ยยืนแค่ยืนธรรมดามีนายแบบประมาณสิบคนเนี่ยเขานายแบบสิบคนไปยืนเป็นเทวดา
เป็นเทวดา
เป็นถ่ายฉากที่กำลังขึ้นสวรรค์แค่นั้นเองตอนเปิดตอนเปิดหนังมีแค่นั้น
ครับ
แล้วก็ มีอะไรกัน
มีแสดง มีละครเวที
แล้วก็เป็นละครเวทีสองเรื่องคือ เรื่องแรกคือทะเลทิพย์
ครับ
ทะเลทิพย์เนี่ยเล่นเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนี่เล่นที่สถาบันทักษิณคดี เล่นถวายสมเด็จย่านะครับแล้วก็มาอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือชัยบุรีศรีเชียงแสนอันนี้เล่นที่ศูนย์วัฒนธรรม แห่งชาตินะครับนี้ก็มีพระพี่นางเสด็จมาทอดพระเนตรเรื่องนี้ด้วย
นี่คุณมาชา
นี่คุณมาชานี่คุณมาชาคุณหน่อยบุษกรอะไรเงี้ย
ละครเวทียาก
ก็ยากแต่สนุกดีจริงๆสนุกนะสนุกดีเพราะว่ามัน
แล้ว
สดสด คุณไม่สามารถที่จะ
เทคได้
เทนะเทคได้คือต้องผ่านให้ได้
ครับแต่เป็นเกียรติที่ได้เล่นต่อหน้า
ทีเดียวเลย
พระบรมวงศานุวงศ์เนาะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าก็ยากเนี่ยถ้าถ้าจะซ้อมเป็นเดือน
เอ่อ เรื่องแรกทะเลทิพย์เนี่ยไม่ต้องซ้อมเลย
อ๋อ
เพราะ ฉากผมเนี่ยเป็นฉาก มันเป็นฉากที่เรียกว่าเป็นฉากไฮไลท์ของของละครเรื่องทะเลทิพย์
ครับ
เป็นฉากที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ครับ
ผมแค่ยืน โพสท่าพระโพธิสัตว์เนี่ย
อืม
ขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วก็มีไฟด้านหลัง วิ่ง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 มีมีเสียงพากมาข้างหลัง
อืม ครับ
แล้วก็ลงไปจบแต่ฉากนั้นฉากเดียวเนี่ยเป็นฉากที่ทำให้ถึงขั้นเรียกว่า หนังสือบางกอกโพสต์เนี่ย เอารูปผมไปลงเนี่ยหนึ่งในสี่ของหน้า
อืม
หนังสือพิมพ์ลงรูปใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นที่แบบว่าฮือฮามากเพราะทาตัวสีทองทั้งตัว ทาตัวทองทั้งตัวแล้วคือไปถอดเครื่องทรงเนี่ยมาจากพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่อยู่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนี่ยเอามาทรงจริงๆแบบนั้นเลยนะครับเรื่องนั้นดังมากแล้วก็ มาชัยบุรีศรีแสนอันนี้ซ้อมซ้อมอยู่ประมาณสัก สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งจะไม่ได้กี่วัน
อืม ครับผม